สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องสระเปลี่ยนรูปตอนที่ 1 ค่ะ เด็กๆพร้อมเรียนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูความหมายของสระกันก่อนนะคะ สระคือเครื่องหมายใช้แทนเสียงที่เปล่งออกมาตามหลักภาษา ถือว่าพยัญชนะจำเป็นต้องอาศัยสระจึงจะออกเสียงได้ เรามาดูความหมายของสระเปลี่ยนรูปกันก่อนนะคะ สระเปลี่ยนรูปคือสระที่ผสมกับพยัญชนะและมีตัวสะกด แล้วเปลี่ยนรูปเป็นอย่างอื่น เรามาดูกันนะคะว่าสระเปลี่ยนรูปมีสระอะไรบ้าง มีสระอะ สระเอะ สระแอะ สระเออ และสระอนะคะเด็กๆ เรามาดูสระตัวแรกกันนะคะเด็กๆ คือสระอะ เด็กๆดูในกรอบสีส้มนะคะ สระอะคำที่ไม่มีตัวสะกด จะใช้รูปสระอะเหมือนเดิม เด็กๆคะ สระอะ ถ้าเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกา จะใช้รูปสระอะเหมือนเดิมนะคะ เรามาอ่านคำและสะกดคำพร้อมกันค่ะ กะ กออะกะ จะ จออะจะ ดะ ดออะดะ ตะ ตออะตะ ขะ ขออะขะ ฉะ ฉออะฉะ ถะ ถออะถะ ผะ ผออะผะ ขะ ขออะขะ งะ งออะงะ ซะ ซออะซะ ทะ ทออะทะ ต่อมาค่ะเด็กๆ เรามาดูในกรอบสีเขียว สระอะ ถ้าเป็นคำที่มีตัวสะกด สระอะนะคะ จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศทันที เด็กๆไม่งงใช่ไหมเอ่ย สระอะ ถ้าเป็นคำที่มีตัวสะกด จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศทันทีนะคะ เรามาดูคำและสะกดคำพร้อมกันค่ะ กัด กออะดอกัด จัน จออะนอจัน ดัง ดออะงอดัง ตัก ตออะกอตัก ขัง ขออะงอขัง ฉับ ฉออะบอฉับ ถัด ถออะดอถัด ผัก ผออะกอผัก คัน คออะนอคัน งับ งออะบองับ ซัก ซออะกอซัก ทับ ทออะบอทับ เด็กๆไม่งงใช่ไหมเอ่ย สระอะ ถ้าเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกด ให้คงรูปสระอะไว้เหมือนเดิม แต่ถ้าสระอะมีตัวสะกด ให้เด็กๆเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศทันทีนะคะ เรามาดูสระต่อมากันนะคะ คือสระเอะ เด็กๆดูในกรอบสีส้มนะคะ สระเอะนะคะ ถ้าเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดจะใช้รูปสระเอะเหมือนเดิม สระเอะนะคะ ถ้าเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกด จะใช้รูปสระเอะเหมือนเดิมนะคะ เรามาอ่านคำและสะกดคำพร้อมกันค่ะ เกะ กอเอะเกะ เจ จอเอะเจ เดะ ดอเอะเดะ เตะ ตอเอะเตะ เขะ ขอเอะเขะ เพ พอเอะเพ เส สอเอะเส เห หอเอะเห เค คอเอะเค เชอะ ชอเอะเชอะ เมอะ มอเอะเมอะ เรอะ รอเอะเรอะ ต่อมานะคะ เรามาดูสระเอะนะคะ ถ้ามีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไตคูทันทีนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะ สระเอะนะคะ ถ้ามีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไตคูทันทีนะคะ ก็คือจะมีสระเอ แล้วข้างบนก็จะเป็นไม้ไตคูนะคะ เด็กๆไม่งงใช่ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลย เรามาดูคำอ่านคำและสะกดคำพร้อมกันค่ะ เก็บ กอเอะบอเก็บ เจ็บ จอเอะบอเจ็บ เด็ก ดอเอะกอเด็ก เต็ง ตอเอะงอเต็ง เข็น ขอเอะนอเข็น เผ็ด ผอเอะดอเผ็ด เสง สอเอะงอเสง เห็ด หอเอะดอเห็ด เค็ม คอเอะมอเค็ม เช็ด ชอเอะดอเช็ด เม็ด มอเอะดอเม็ด เร็ว รอเอะวอเร็ว เด็กๆไม่งงใช่ไหมเอ่ย สระเอะถ้าเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกดจะใช้รูปสระเอะเหมือนเดิม แต่ถ้าสระเอะมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไตคูทันที โดยจะมีสระเอและไม้ไตคูอยู่ด้านบนนะคะ เรามาดูสระต่อมากันนะคะ เด็กๆ คือสระแอะ เด็กๆดูในกรอบสีส้มนะคะ สระแอะนะคะ ถ้าเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด จะใช้รูปสระแอะเหมือนเดิม สระแอะถ้าเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกด จะใช้รูปสระแอะเหมือนเดิมนะคะ เรามาอ่านคำและสะกดคำพร้อมกันค่ะ แกะ กอแอะแกะ แขะ ขอแอะแขะ แผะ ผอรอแอะแผะ แยะ ยอแอะแยะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะ เรามาดูในกรอบสีเขียวนะคะ สระแอะนะคะ ถ้าเป็นคำที่มีตัวสะกด จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไตคูเหมือนกันนะคะ เด็กๆ สระแอะนะคะ ถ้ามีตัวสะกด จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไตคูโดยจะมีสระแอ และไม้ไตคูอยู่ด้านบนนะคะ เรามาอ่านคำและสะกดคำพร้อมกันเลยค่ะ แกรน กรอแอะนอแกน แข็ง ขอแอะงอแข็ง แพรวพอรอแอะวอแพรว เย็บ ยอเอะบอเย็บ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ สระแอะนะคะ ถ้าเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกดให้คงรูปสระแอะไว้เหมือนเดิม แต่ถ้าสระแอะมีตัวสะกดให้เปลี่ยนรูปเป็นไม้ไตคูนะคะ โดยมีสระแอและไม้ไตคูอยู่ด้านบนนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ว่าความรู้ที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้เด็กๆพอจะจำได้ใช่ไหมเอ่ย โดยคุณครูจะมีภาพมาให้ แล้วให้นักเรียนช่วยกันทายภาพว่าเป็นคำอะไร แล้วใช้สระอะไรนะคะ ภาพแรกค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า เป็ด เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ คำว่าเป็ดใช้สระอะไรคะ คำว่าเป็ด ใช้สระเอะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ปอเอะดอเป็ด ต่อมาค่ะ คำที่สอง ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เป็นสิ่งที่เอามาใส่น้ำแล้วทำให้เย็นชื่นใจเลย ภาพนี้คือ แข็ง ถูกต้องค่ะ คำว่าแข็งนะคะ ใช้สระอะไรคะเด็กๆ คำว่าแข็ง ใช้สระแอะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ขอแอะงอแข็ง ต่อมาค่ะ ภาพสุดท้าย ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย มีประโยชน์มากเลย สิ่งเหล่านี้ ภาพนี้คือคำว่า ผัก ถูกต้องค่ะ คำว่าผักใช้สระอะไรคะเด็กๆ คำว่าผัก ใช้สระอะ ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ผออะกอผัก เก่งมากๆเลย วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนช่วยกันทำด้วยนะคะ จงขีดเส้นใต้คำที่มีสระอะ สระเอะ และสระแอะที่เปลี่ยนรูป เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเด็กๆ คำแรกค่ะ วัด ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ คำว่าวัด ใช้สระเปลี่ยนรูป ใช้สระอะไรคะเด็กๆ ใช้สระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันนากาด เก่งมากๆค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ วออะดอวัด ต่อมาค่ะ คำที่สอง หนู ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ ไม่ใช้สระเปลี่ยนรูป เก่งมากๆค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ หอนออูหนู ต่อมาค่ะ เข็ม ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ ใช้สระเปลี่ยนรูป ใช้สระอะไรคะเด็กๆ ใช้สระ เอะ เก่งมากๆเลย เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ ขอเอะมอเข็ม ต่อมาค่ะ อ่าน คำว่าอ่านใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ คำว่าอ่านไม่ใช้สระเปลี่ยนรูป เก่งมากๆเลย เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ ออานออาน ไม้เอกอ่าน ต่อมาค่ะ แม็ก ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ คำว่าแม็กใช้สระเปลี่ยนรูป ใช้สระอะไรคะเด็กๆ ใช้สระ แอะ เก่งมากๆค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ มอแอะกอแม็ก ต่อมาค่ะ ดิน ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ ไม่ใช้สระเปลี่ยนรูป เก่งมากๆค่ะ ใช้สระอินะคะ เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ ดออินอดิน ต่อมาค่ะ รัง ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ ใช้สระเปลี่ยนรูป ใช้สระอะไรคะ สระอะ เปลี่ยนรูปเป็นไม้ หันอากาศ เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ รออะงอรัง เก่งมากๆเลย คำต่อมาค่ะ ลิง ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ คำว่าลิง ไม่ใช้สระเปลี่ยนรูป ลออิงอลิง เก่งมากๆค่ะ ต่อมาค่ะ เห็ด ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ คำว่าเห็ด ใช้สระเปลี่ยนรูป ใช้สระอะไรคะ เปลี่ยนรูป สระเอะ เปลี่ยนรูปเป็นไม้ไตคูเรามาสะกดพร้อมกันค่ะ หอเอะดอเห็ด เก่งมากๆเลย คำต่อมาค่ะ แก้ว ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ คำว่าแก้ว ไม่ใช้สระเปลี่ยนรูป เก่งมากๆค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ กอแอวอแก้ว ไม้โทแก้ว คำต่อมาค่ะ black คำว่า black นะคะ ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะเด็กๆ คำว่า black ใช้สระเปลี่ยนรูป ใช้สระอะไรคะ สระแอะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ บรอแอะ กรอแบ็ค คำว่าแบ็คนะคะ เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กก เวลาเราสะกดคำต้องใช้กอไก่สะกดนะคะ แต่เวลาเราเขียนจริงๆ เราจะใช้คอควายนะคะ เด็กๆ ต่อมาค่ะ คำว่ารีบ เป็นคำที่ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ ไม่ใช้สระเปลี่ยนรูป เก่งมากๆเลย เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ รออีบอรีบ ต่อมาค่ะ เผ็ด ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ ใช้สระเปลี่ยนรูป ใช้สระเปลี่ยนรูปอะไรคะเด็กๆ ใช้สระเอะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะผอเอะดอเผ็ด คำต่อมาค่ะ ยาย ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ ไม่ใช้สระเปลี่ยนรูป เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ ยออายอยาย ต่อมาค่ะ ฝัน ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ ใช้สระเปลี่ยนรูป ใช้สระเปลี่ยนรูปอะไรคะ สระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ ฝออะนอฝัน ต่อมาค่ะ เดิน ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ ไม่ใช้สระเปลี่ยนรูป เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ ดอเออนอเดิน ต่อมาค่ะ นับ ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ ใช้สระเปลี่ยนรูป ใช้สระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ นออะบอนับ ต่อมา น้ำ ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ ไม่ใช้สระเปลี่ยนรูป เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ นออำนำ ไม้โทน้ำ ต่อมาค่ะ คำว่าแกรน ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ ใช้สระเปลี่ยนรูป สระอะไรคะ สระแอะ เปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต คูเรามาสะกดพร้อมกันนะคะ กรอแอะนอแกรน เก่งมากๆเลยค่ะ คำต่อมา มีด ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ ไม่ใช้สระเปลี่ยนรูป เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ มออีดอมีด ต่อมาค่ะ คำว่าดัก คำว่าดักใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ ใช้สระเปลี่ยนรูป สระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ ดออะกอดัก เก่งมากๆเลย คำต่อมาค่ะ บ้าน ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ บ้านไม่ใช้สระเปลี่ยนรูปนะคะ เพราะใช้สระอา เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ บออานอบาน ไม้โทบ้าน และคำสุดท้ายค่ะ เจ็บ ใช้สระเปลี่ยนรูปไหมคะ ใช้สระเอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต คูเก่งมากๆค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ จอเอะบอเจ็บ เด็กๆ คะ แบบฝึกหัดนี้ไม่ยากใช่ไหมเอ่ย เด็กๆ ทำถูกต้องทุกคนใช่ไหมคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำและเขียนแยกส่วนประกอบของคำนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างนะคะคำว่ากัน ให้เด็กๆแยกส่วนประกอบเป็นพยัญชนะต้น สระและตัวสะกดนะคะ วันนี้คุณครูจะมีการบ้านให้ทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 รัง ข้อที่ 2 7 ข้อที่ 3 เด็ก ข้อที่ 4 แจ็ค ให้เด็กๆทำใส่ในสมุดนะคะ เสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปและส่งไลน์ส่วนตัวมาให้ครูนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านมาส่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ